สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ หลวงพ่อกระจ่างวัดน้ำรอมนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด แล้วก็สำหรับนะครับท่านไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ วันนี้นะครับผมช่องร้านพระ ดอทคอม นะครับ มีหลวงพ่อกระจ่างนะครับ วัดน้ำรอมนะครับ มาฝากกันนะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งองค์นะครับจำนวนจำกัดนะครับสำหรับนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ให้ช่องร้านพระ ดอทคอม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ